ครับผมมาดูรถแห่คันนี้นะครับ สะออนมิวสิกนะครับจากจังหวัดไหนครับนี่จังหวัดไหนครับ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวคล้องครับ
อำเภอขุขันธ์ครับ
กำลังเฮ็ดเอฟเฟกต์อยู่ครับ นี่ครับกำลัง
เดี๋ยวจะจุดพลุ
จุดพลุ <laughs> มาดูวันนี้มาลง ก็เรียกว่างานมหกรรมรถแห่ครับ แล้วก็คอนเสิร์ตนะครับ เอามาลิงก์สายเอามาลิงก์สัญญาณนะครับเสียงนะครับมาดูระบบกันนะครับว่าสะออนมิวสิกนะครับจะมีอะไรบ้าง เอาไหนก่อน เอาเครื่องก่อนครับ เห็นแล้วงามครับมาเบิ่งครับมาเบิ่ง นี่ครับ Behringer นะครับ 32M นะครับ สวยงามโอ้โห มี Apple นะครับมี Apple ส่วน power นี่ TDK ทั้งเซ็ตนะครับ อ๋อจะมีอันนี้เพิ่มแอมโปหนึ่งตัว โอ้คืองามแต่ตัวน้อยๆนี่รุ่นใดนี่ DX18 แล้วก็ TDK D 6004แล้วก็ 8004 TF 8004 มัดทูนะครับ โซนนี้เพิ่นมักเล่นpower TDK เนาะ แล้วก็มีเพิร์ดแอมโปมาแล้วก็ JL ครับโซนสุรินทร์ศรีเกตเนี่ยจะมีรุ่นนี้นะครับเยอะ บิ๊กก็เป็นเดียวคอสเป็น มาลานี่หรือเปล่า มาลานี่ครับMIR 260A นะครับโอ้ตัวนี้ผมใส่เลยครับเสียงดีครับ เสียงหนาครับ เบ็ดลอยแนะนำเลยครับรุ่นนี้ประมาณ 17,000 18,000 ครับนี่ น่าจะลงนะครับเหลือประมาณ 17,000 หรือ 16,000 16,000 กว่าแล้วแต่เซลล์ครับ แต่ยอมรับว่าเสียงดีมากครับตัวนี้ สามารถแยก channel ได้เท่าไหร่6 channel นะครับเนี่ยแยกอิสระเลยครับ มีเครื่องปั่น เดี๋ยวต้องถามเครื่องเจ้าของคนนะเครื่องปั่น มาดูตู้ลำโพงครับเป็นเอาหูยแฝด ด้วยเดียวนี่เดียว อย่างนี้นุกอิเล็กทรอนิกส์ ตู้จักนิ้ว21 นิ้วอะ เอ๊ะ21 นิ้วบ่
18ครับ
18บอกคุยใหญ่ดีแท้ เทอร์โบเนาะ
เทอร์โบครับ
เทอร์โบ18นะครับจากช่างนุก
จังเอาแต่3อยู่ข้างหน้าข้างหลังนี่เป็นตู้เดียว
อ๋อนี่แฟดครับแฟดครับ
ดอ ID
ดอกยังเกาะ
ID ครับ
ID 18
แมน ID ไหมไอยี่ห้อ ID
ID บ่เคยได้ยิน
โรงงานไอบานะครับ
อ๋อไอบ้าหูจักอยู่ <laughs> IB เป็นบ่
ID ครับ ID
ID หรือ IB
ID ครับ
ดอเด็กนี่บ่
ตัว I ตัว D นะที่เอกเศร้าเพิ่นสั่งนะ
อ๋อคือมันมาจากโรงงานเดียวกันแต่มันเฮ็ดแบรนด์คนละแบรนด์อ๋อ
อันนี้เอามา ใช่ครับ
โอ้โหดเด้สายโหดเด้ไอบ้านี่
อ๋อไม่ใช่เปลี่ยนแล้วเนี่ยเนาะอันนี้เป็นค่าเนครับ
คันนี้
ค่าเน PA 18
โอ้บักนี่เฮง
ครับข้างหน้าจะเป็น
สายโหด
PR
สายโหดคือกัน
<laughs>
ข้างหน้าเป็น PR 18คือกัน กลางล่ะกลาง6
กลางก็คันนี้ครับ AB 600
เอ้ยรุ่นแชมป์นี่วะนี่ คันนี้รุ่นแชมป์นี่
AB 600ครับ
ว่ารุ่นแชมป์บ่
บ่
600ราคาน่ะบ่600
บ่รุ่นครับ
บอกเลยว่าซื้อมา600
มัน1,200 ครับ
ว่าซื้อต่อจะ500ว่ะ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้โห โอ้มีหอดโมเฟ่ธรรมดาที่ไหนน่ะ โมเฟ่ครับ โอ้โหแหลมเสริม6คูณ เฮ้ย8กลาง8กับแหลม8เป็นไหมครับกลาง8แหลม8เนาะข้างหลัง
แมนครับ
750
แหลมค่านี้ครับไอ้
ค่านี้กันวะ
แมงไอ้ตั
อ๋อบักกับบักไหว7คล้ายๆ750เนาะ2นิ้ว
วอิตาเลียครับ น่าจะ510ไอ้ตัวอิตาเลียนะครับ
510มันหน่อยกว่านี้นะกดมันใหญ่นะตัวนี้
ข้างล่างจะเป็นไอ้ KTH แต่ข้างบนจะเป็นค่านี้ครับ
อ๋อมีทั้ง KTH แล้วก็
ข้างล่างเป็น KTH 510
เบสหน้านี่
83
83บ่
ดอกที่
PR Audio
ครับ
อ๋ออยากได้สปอนเซอร์น้ำเพิ่นเนี่ย
<laughs> ไดเรก40
อุ้ย เดี๋ยวเบสอ๋อ6บ่
6ครับ ตัวละ3ดอก
18 นิ้ว6 ดอกโอ้โหนี่
หนาไม่เจอ
มันต้องเพิ่มให้นะบ่
ผมว่ามันแห้งครับ ก็เลยมันบ่ค่อยซึมมัน
มันบ่ได้แหงมันบ่ได้แหงดอกมันเฟดกัน
หมดละ
มันเฟดกัน มันตีกันเองอ่ะ เฮ้ยบ่ได้
เจ้าตรงนี้
แล้วแต่ผู้มัก แต่ก็ใส่ให้750อ๋อมันเปลี่ยนเป็นปากไล่เลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้มันจะไปไกลกว่า
แม่นครับมันให้มันซึมจักหน่อย
เฮาได้แต่งแรมแยกบ่
แหลมตัวนี้บ่ครับผมทำดีเลย์จูนใหม่ต่างหาก
แมน คือแยก channel ต่างหาก
ใช่ครับ
บ่นึกว่าเป็นต่อจากกัน
บ่ครับ
เป็น อีกช่องหนึ่งของคอนเล่นบ่
แม่นครับใช่ครับ
ใส่อีกตัวหนึ่ง
นี่เลยครับ PG ครับตัวนี้จะเป็นไวไฟเนี่ย
อ๋อนี่บ่
ครับ
ก็ว่าอยู่มันอีหยังว่ามันไอ เอามาบูดไฟ
<laughs> พอเวลาไอ้ เฮาจะนะครับทำซีนใหม่นะครับ
อ๋อแต่ว่าช่อง
คนละพิเศษ
นี้มันบ่พอเนาะมันเต็ม
แม่นครับผม
มัน6ช่องมันเต็มเบิดทั้ง
แหลมข้างหลังแหลม
มันดีเลยหลายอย่าง แล้วเครื่องปั่นจังโลครับ
20ครับเครื่อง เดนโย
เดนโย20 LS บ่หรือเอียด
บ่รู้อ่ะ
สีส้มนี่มันน่าจะเป็น
สีเหลืองเก่ามันแต่เก่ามันสีเดิมมันอาจจะเป็นสีเขียว
แค่สีเขียว
มันเป็นสีเขียวแล้วก็สีส้มแล้วมันยังมาเป็นสีเหลือง
แต่สีเขียวจะเป็นเอียด
พอเบิ่งเนื้อข้างในเป็นสีเขียว
แต่ว่าเขาเป็นเดนโยแท้ซ้ำนี่สบาย
ผมเครื่องคูโบต้า เครื่องคือของเพิ่นแต่ว่า
สูบเดียวบ่
สีสูบครับ
สีสูบ เขาคือใส่ซ้ำนี่
มันก็ซ้ำนี่มันก็พอแล้ว
เดี๋ยวไม่หมายถึง power
นั่นแหละ
ใส่แค่นี้บ่
แมนครับ กลางหน้าโตหลังโตครับ channel ละ3ดอก
เฮ้ยมันบักทีดีเคตัวน้อยนะ
แมนครับได้ครับ
ได้บ่ โอ้18 นิ้วเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
ไอตัว น้อยๆนะบอกครับ
ใช่4 channel
จะเป็นแหลมครับ
กลางล่ะ
กลางจะเป็น FA ครับ
อ๋อตัวนั้น
แมน
อ๋อตัวนี้ standby
ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์
มอนิเตอร์ข้างบนอ๋อ
ครับ แล้วก็มีไฟฟิว เวลาหมุน
อ๋อตัวนั้นขับกลางใช่ไหม
ใช่ครับก็กลาง
channel ละตัวเลย
เมเจอร์ channel ละโต
แต่ว่าทั้งนี้โหลดโอ้โหลด2 โอห์มเลยบ่
ไอ อนุกรมครับ
อนุกรมมันเป็นอะไรเป็น 32
ผสม อนุกรมแล้วก็มาขนาด
เดี๋ยว
อนุกรม2คู่
อ๋ออนุกรมเป็น16 16 16หาร 16เหลือ8
ครับ เหลือ8
อ๋อแสดงว่าทำงานหมดนักอะ
บอ
เออ channel ละ 8 โอห์ม
แหลมก็คือกันครับแหลมอนุกรมผสมคือกัน
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วถ้าเป็นในขนาดมาพ่ออะไรแล้วนะ
บอใส่มี2ตัว
โอ้ mix 2ตัว ตัวนี้เอามาเสริมยังนี่
นั่นก็จะเป็นไม้ดาบ18 ไอ้พวกนี่แหละครับไอ้ตัวนี้มันพัดซ่าแล้วก็ตัวนี้ไป
เอาตัวนี้ไว้เปิดเพลงโอ้โหเหลือๆของเหลือๆกูซาต่อซะ
โอ้
ระบบไฟรอบคันนะครับ
นั่น
เฮ้ยโมเฟ่ตัวนี้ได้มาจากบาทนี่
พันเก่า
เอามาถือแกบอกไป
สายป่า
บนสายฟ้า
อันนี้เก่งไหม
เออจังหวัด
มัน จำบ่ได้
เดี๋ยวมันเป็นเคี้ยอะไรบ่ เป็นเคี้ยอะไรบ่
มัน
มันทำเคี้ยอะไรบ่
มันก็จะออกขาวจริง
อ๋อ มันได้แค่ไอ้ เขาเรียกมันว่อมไว้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิ
มันผสมคือคล้ายๆผ้าแหละครับที่ว่าเอาสีมาผสม
อ๋อมันเป็นทีนวันเป็นบ่
ครับผม
อ๋อนึกว่าเป็นแสงขาวกับแสงเหลืองแมน
บอครับบอ
อ๋อมันเป็นมันไม่ใช่ daylight
RGB ครับ
RGB เนาะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าเอามาเล่นสี
แม่นครับ
มันไม่ใช่โมเฟ่ที่ว่าเอามาอ๋อเข้าใจ
บ่คือเทิงเวที
โอ้บางนั้นคัน ราคา1,900เป็นโมเฟ่นี่บอกว่าขอบมาเลยละ <laughs> ราคานี่ โอ้เล่นสดได้อีกลืมเบิ่ง รองรับดนตรีสดนะครับ กล่องไฟฟ้า อ๋อนี่เดนโย
นี่ครับสีเดิมเพิ่น
สีฟ้า
แล้วก็มาเป็นนี่แล้วยังไม่อันนี้มันบ่รู้จักเจ้าแล้ว
มือไหนก็ไม่รู้แต่เป็นมือหนึ่งของเรา กล่องยังก็บางเนี่ยกล่องไฟฟ้า โอ้จับไฟฟ้าเพิ่นเลยบ่มีสดเป็นบ่
สดซะแน่ครับให้แฮทครับ
อ๋อ แต่เป็น character แบบสาใจกับกองส่วนแล้วดี
เนี่ย
ก็ยังเวที
พื้นที่มันบ่ได้
แม่นว่ามันพื้นที่บ่ได้หรอกเวลาเขาตีมันไปดังสวนหมู่ ละหมู่บ่ได้ยิน แต่ว่าก็ใส่เอียร์เบิดน่ะโอเคนะ อยากหาแบบเวทีไอ้รถคันไหนที่ว่าจับสดเบิดอ่ะโอ้ม่วนเด้ เพราะไฟฟ้ามันใส่ดีโฟแม่นบ่
แม่นครับใส่ดิโฟ
กันแต่งดีโฟมัน อ๋อมันหลบซ่อนอยู่นี่นี่เองดีโฟ โอ้สายลำโพงแท้นะครับไม่ธรรมดานี่ครับเครื่องนี้ เดี๋ยวพามาดูสายลำโพงนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ สไตล์ภาคกลางลิ้นลึกเห็นไหม จะบ่แข็ง ถ้ามันแบบสไตล์อีสานนี่ลิ้นตรงนี้บ่มีเนี่ย นิดเดียวตัวนี้เลิกนี่2 นิ้วนะ นี่ครับ มันกินกันตรงนี้นะครับนี่ สูตรนี้คือถ้าลิ้นลึกเนี่ย เสียงนิ่ม เพิ่นว่าดิ
บ่
<laughs> ดูสายลำโพงครับคือ เจาะเข้าไปเลยครับ 2.5 บ่
สองแม่นครับ
2 คูณ 2.5 โอ้โหสุดยอด
สายสัญญาก็จะเป็นซัมเมอร์วีไล
ซัมเมอร์ป่ะนี่
บ่ไอ้
อ๋อนี่เป็นสายอย่าง
คอนเน็กสายลำโพงคอนเน็ก
อันนี้ connect
มาถึงสายสัญญาณ
อ๋อตัวนี้จะบ่แพงมาได้ครับตัวใส่ดีเลยเป็นสายทองแดงบ่
เพิ่นว่านะ
ทองแดงหรือเงิน
ทองแดงครับ ว่ามันบ่ค่อยเป็นขี้เกลือบ่ค่อยมีออกไซด์นะครับ
บ่ทองแดงที่มันละเอียดว่ะ
แม่นครับค่อยๆเลย
เสียงดังแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งการทำงานครับ เอา บ่อยนัดกันมาเลย <laughs> รอฟังเสียงครับรอฟังเสียง มีหน่วยหนึ่งนี่เอาอีกบ่ ใช้หนังสือ1,500พ่อไหม ซื้อมา3,000เอาอีกบ่ ให้ไปหาก่อนเด้อ
เดี๋ยวทักไป
งามก็ดีเลย ไม่เลย ซื้อก็อาจารย์พันนั่นแหละ เอาดังแล้วครับดังแล้ว เสียงดีอ่ะ โอ้โหควัน ทางละ3โอ้กลางออกนิดเดียวเองครับ กลางออกนิดเดียว ไม่คลิป ไม่คลิป ไม่แดง เม็ดเดียว
ขอบคุณแม่เฒ่าหลายๆ เด้อ ร้อนไหมจ๊ะ
โอ้ เล็กๆ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ปึ๊บๆ เลย นี่จะใช้ตัวนี้ครับ ไอโซเล็ก ลิงก์สัญญาณ โอเค สุดยอด ฝากรถแห่ด้วยครับ
ครับ
เอาฝากด้วยครับ ฝากด้วย
ครับ บอกว่าเป็น
มาจากจังหวัดไหนก่อน
อยู่ขุขันธ์ครับ ศรีสะเกษครับผม
ยังก่อน ยังก่อน มิวสิก ยังก่อน
สะออนมิวสิกครับผม
ฮะ
สะออนมิวสิกครับ
สะออนมิวสิก จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอขุขันธ์นะครับ เบอร์โทร
063 363 3013 ครับ
รับงานจักบาทครับ แต่ละเทื่อ
ก็ถ้าเป็นแห่ซาวด์ก็เริ่มต้นที่ 4,500 ครับ
เริ่มต้นที่ 4,500 นะครับ แห่ซาวด์
อิเล็กโทน 9,500 ครับ
สด
ดนตรีสด 15,000 บาท
เริ่มต้นนะครับ
ครับผม
จ้างได้ครับ ถือว่าทำระบบมาได้ดีนะครับ ครอบคลุมนะครับ มีการทำดีลงดีเลย์นู่นนี่นี่ครับ ตามสไตล์ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับ